อาหารจานด่วนของอาจารย์สุวัฒน์สูตรกระตุ้นใบอ่อน สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์เองจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนทำอาหารจานด่วนสูตรบำรุงทั่วไปไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนการทำสูตร กระตุ้นการแตกใบอ่อน หลังตัดแต่งกิ่งกันนะครับทำไมเราต้องกระตุ้นการแตกใบอ่อนของพืชเนอะครับ ก็เพราะว่าใบอ่อนคือจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโต และการสร้างอาหารใหม่ของพืชเลยนะ ใบอ่อนที่แตกใหม่นี้จะพัฒนาเป็นใบที่สมบูรณ์ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ เปรียบเสมือนโรงงานผลิตอาหารเลยครับ ยิ่งมีใบใหม่มาก โรงงานก็ยิ่งเยอะทำให้พืชแข็งแรงโตไว และสะสมอาหารได้ดีขึ้น การกระตุ้นใบอ่อนยังช่วยให้พืชฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับ เพราะใบใหม่จะสร้างพลังงานและน้ำเลี้ยงมาซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย และที่สำคัญสำหรับไม้ผลอย่างทุเรียนมะม่วง หรือลำไย มันคือการเตรียมความพร้อมก่อน การสร้างตาดอกครับ การแตกใบอ่อนรุ่นสุดท้าย หรือที่ชาวสวนเรียกกันว่าใบเพสลาด จะเป็นช่วงสำคัญก่อน เพื่อจะเข้าสู่ระยะออกดอก ถ้าใบอ่อนชุดนี้สมบูรณ์จะสร้างอาหารสะสมได้มาก และกระตุ้นฮอร์โมนฟลอริเจนได้ดีเลยครับ ซึ่งฮอร์โมนฟลอริเจนนี้มีผลช่วยให้ระบบรากทำงานดีขึ้นด้วยนะครับ พอพืชต้องการอาหารมากขึ้น ระบบรากก็จะดูดอาหารและน้ำได้ดีขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้รากขยายโครงสร้างพืชแข็งแรงขึ้น และยังเป็นช่วงที่เหมาะในการให้อาหารทางใบด้วยครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาทำกันเลย สูตรนี้ไม่ยาก มีส่วนผสมไม่กี่อย่างเท่านั้น เราจะใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตร โพแทสเซียมฮิวเมต สิบ กรัม ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อย กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง จุลินทรีย์หน่อกล้วยอีก สี่สิบ ซีซีครับ ถ้าไม่สะดวกฉีดพ่น เราสามารถให้อาหารจานด่วนสูตรนี้ไปพร้อมกับระบบน้ำได้เลยครับ สะดวกมาก ส่วนประโยชน์ในแต่ละตัวว่าทำหน้าที่อะไร ผมได้กล่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเรื่องอาหารจานด่วนสูตรทั่วไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ